รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับได้ให้นโยบายมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคนะครับแล้วก็ให้ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับวางแผนในเรื่องถ้าเมื่อได้รับวัคซีนมาแล้วจะฉีดให้คนไทยเป็นระบบได้อย่างไรนะครับซึ่งได้มีการมอบนโยบายไปตั้งแต่ปี 2563 นะครับช่วงที่โควิดเพิ่งเริ่มระบาดในกลางปีนะครับนั้นเราเริ่มดำเนินการมาตั้งนานแล้วนะครับ โดยมีเป้าหมายสำคัญนะครับก็คือ 1 ลดอัตราป่วยกับอัตราตาย อย่างที่ทราบว่าวัคซีนเนี่ยสามารถลดการติดเชื้อได้ ลดความรุนแรงของโรคได้ ลดอัตราตายได้ อันนี้วัคซีนหลายๆตัวรวมทั้งของแอสตราเซเนกาและก็ซีโนแวคมีการพิสูจน์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่ 2 ก็คือเพื่อปกป้องระบบสุขภาพของประเทศให้สามารถดำเนินการไปได้ อย่างที่ทราบนะครับว่า คุณหมอคุณพยาบาลที่เขาดูแลรักษาผู้ป่วยถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงจากอาชีพที่เขาทำงาน นะครับเพื่อที่จะได้ไม่ให้ระบบสุขภาพล้มเหลวจะต้องฉีดป้องกันไม่ให้เขาเจ็บไม่ป่วยนะครับอันที่ 2 และอันที่ 3 ซึ่งสำคัญมากนะครับเพื่อให้คนไทย กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติมีการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจฟื้นฟูระบบท่องเที่ยวของประเทศไทยอันนี้เป็นนโยบายสำคัญ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีและก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีความห่วงใยนะครับและให้ใส่ใจเป็นพิเศษที่สำคัญคือต้องฉีดให้ได้ครอบคลุม คนไทยมากที่สุด เพราะการฉีดครอบคลุมให้ได้มากที่สุดจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ประเทศในตอนต้นของการดำเนินการนะครับเราก็เลยมีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายและก็การฉีดวัคซีนอย่างที่ท่านนายกได้อภิปรายเมื่อสักครู่นะครับมีอยู่3ระยะก็คือระยะแรกที่มีวัคซีนจำกัดระยะ2เมื่อมีวัคซีนมากขึ้นระยะ3เมื่อมีวัคซีนกว้างขวางก็ให้เร่งรัดให้ได้เร็วที่สุดนะครับซึ่งท่านปลัดเกียรติภูมิก็ได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าถ้ามีวัคซีนอย่างเพียงพอเราจะฉีดให้กับคนไทยให้ได้10ล้านโดสหรือ10ล้านคนต่อเดือนซึ่งเมื่อกี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้อภิปรายในสภานะครับแผนในระยะที่3 2กับ3ของท่านที่ท่านนายกได้อภิปรายไปอาจจะปรับรวมมาทำให้เร็วขึ้นได้ตามนโยบายที่บอกว่าจะฉีด10ล้านคนต่อเดือนนะครับในระยะแรกที่มีวัคซีนจำกัดที่เราจะได้วัคซีนเชื้อตายจากประเทศจีนถ้าตามกำหนดจะมาภายในเดือนนี้เราก็จะวางแผนเมื่อผ่านการควบคุมคุณภาพการตรวจสอบความปลอดภัยโดยอย.และกรมวิชาการแพทย์เราจะเริ่มฉีดให้คนไทยทันทีนะครับอย่างนี้นะครับกลุ่มเป้าหมายที่เราจะฉีดก็คือ1กลุ่มบุคคลเสี่ยงกลุ่มที่2ก็คือพื้นที่เสี่ยงกลุ่มที่มีอาชีพเสี่ยงอาชีพเสี่ยงก็จะได้แก่บุคลากรทางสาธารณสุขเราจะมีโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปฉีดวันละ200คนต่อวันจำนวนประมาณ150แห่งก็จะฉีดได้วันละ 30,000 คนของกระทรวงสาธารณสุขมีโรงพยาบาลชุมชนประมาณ900แห่งเราจะฉีด100คนต่อวันก็จะได้จำนวน 90,000 คนต่อวันเราจะมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจะฉีดวันละ20คนเราก็จะฉีดมีทั้งหมดประมาณ 8,000 แห่งเราก็จะฉีดได้ 160,000 คนต่อวันโดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้น 3 ตัว 3 อันนี้รวมกันก็จะฉีดได้ประมาณ 300,000 คนต่อวัน นอกจากนั้นเรายังมีโรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลมหาลัย และโรงพยาบาลอื่นๆของรัฐที่จะมาร่วมฉีดด้วยอีกประมาณ 150 แห่ง ฉีดได้วันละ 200 คนก็จะเป็น 30,000 คนต่อวัน เพราะฉะนั้นในภาพรวม 1 เดือนเนี่ยเราก็จะฉีดได้ ถ้าคูณตัวเลขเข้าไป 30 วัน เราก็จะฉีดได้ประมาณ 10 ล้านคน ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าระบบการดำเนินงานของเราเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับ แล้วก็พร้อมจะปกป้องดูแลคนไทย ก็ขออนุญาตท่านปลัดนำเรียนว่ากระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ครับ ขอบพระคุณครับ